เรื่องเล่าตอนเปรตไอ้สีกับอีสาเรื่องมันมีอยู่ว่าไอ้สีมันเป็นเด็กวัดอาศัยอยู่กินที่วัดมาเป็นเวลานับสิบปีมันก็พอเป็นที่พึ่งให้หลวงพ่อที่วัดได้คอยอยู่ให้หลวงพ่อใช้และไหว้วานไปสถานที่ต่างๆแม้กระทั่งไปซื้อของหรือทำธุระให้กับบรรดาหลวงพ่อและพระลูกวัดมันได้ชื่อว่าเป็นคนดีคนหนึ่งเลยทีเดียว อยู่มาวันหนึ่งอีสาและครอบครัวได้พากันมาทำบุญที่วัดนี้ไอ้สีมันได้เห็นเข้า มันกลับตกหลุมรักอีสาขึ้นมาทันทีทั้งที่มันก็เห็นว่าอีสานั้นมีครอบครัวอยู่แล้วมันยังไม่วายที่จะคิด ทุกครั้งที่อีสามาทำบุญกับหลวงพ่อไอ้สีก็เป็นอันต้องเสนอหน้ามาทุกครั้งเพื่อได้เจอกับอีสา จนวันหนึ่งหลวงพ่อเริ่มจับพิรุธของมันได้และได้สังเกตดูการกระทำของมันหลวงพ่อจึงได้เรียกไอ้สีเข้ามาหาและได้พูดจาย้ำเตือนมันไปในเรื่องดังกล่าวคือสิ่งที่มันไม่ควรแม้แต่จะคิด จนกระทั่งวันหนึ่งอีสาได้มาทำบุญแต่มาเพียงลำพัง ขากลับนั้นมันกลับเจอพวกวัยรุ่นขี้เมากลุ่มหนึ่งได้ทำทีมาลวนลามและจะดักทำมิดีมิร้ายกับอีสาไอ้สีที่ได้คอยแอบตามดูอีสาอยู่นั้นมันเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี มันจึงเข้าไปช่วยอีสาไว้ได้ทันอีสาก็ได้รีบขอบอกขอบใจเป็นยกใหญ่หนำซ้ำยังรู้สึกปลื้มใจกับการช่วยเหลือของไอ้สีในครั้งนี้มันก็เลยเป็นเหตุว่าทำให้ไอ้สีกับอีสาได้ทำความรู้จักกันโดยบังเอิญ และได้เริ่มสนิทสนมกันทุกครั้งที่มาเจอกันที่วัดจนบางครั้งเวลาอีสามาทำบุญอีสานจะบ่ายเบี่ยงโดยที่ไม่อยากให้สามีมาด้วยอยากมาเพียงลำพัง เพื่อได้มาเจอและพูดคุยกับไอ้สีบางทีก็มีการแอบนัดเจอกันฉันชู้สาว ไอ้สีกับอีสาเริ่มสนิทสนมกันมาเป็นเวลานับสองปีได้เพราะทางด้านสามีของอีสามักจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดครั้งหนึ่งก็จะไปเป็นเวลา สี่ถึงห้า วันก็จะกลับมาบ้านทีจึงไม่ได้รู้สึกเอะใจอะไรกับเรื่องนี้เลย จนทางด้านหลวงพ่อที่วัดได้เรียกไอ้สีมาตักเตือนหลายต่อหลายครั้งมันกลับไม่ฟังหลวงพ่อเลยแถมยังพูดกลับไปว่าหลวงพ่อไม่ต้องมายุ่งเรื่องของผมส่วนอีสาที่ได้อาศัยอยู่กับครอบครัว และยังมีแม่ของตัวเองอาศัยอยู่ด้วยกันทางด้านแม่อีสานนั้นก็ได้เริ่มเห็นเหตุการณ์หลายครั้งจนแน่ใจว่าอีสามันมีชู้แม่ของสาก็ได้เรียกมาว่ากล่าวตักเตือนนางได้พูดกับลูกว่าอีสาเองสงสารสามีเองบ้างไหม ถ้ามันรู้เข้ามันจะรู้สึกอย่างไร แต่อีสานได้พูดกลับไปว่าทำไมแม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉัน แม่ไม่สมควรมายุ่งเรื่องนี้แล้ว ถ้าแม่พูดเรื่องนี้ออกไปสามีฉันรู้เข้า ฉันจะตีแม่ให้ตาย วันนี้สามีของอีสาได้ไปทำงานต่างจังหวัด พอสายสายอีสานก็ได้เดินออกไปที่วัด เพื่อที่จะไปพบกับไอ้สีทั้งสองได้นัดแนะกันว่า วันรุ่งขึ้นจะหนีไปอยู่ด้วยกันพอวันต่อมา ขณะที่อีสาได้เก็บเสื้อผ้าเตรียมที่จะเอาไปหาไอ้สี แต่แม่ได้แอบมาเห็นพอดีพออีสาเดินออกจากบ้านแม่ก็ได้แอบย่องตามไปทันทีแม่เห็นอีสาเดินไปหาไอ้สีแล้วได้เดินออกไปพร้อมกัน แม่ไม่รอช้าแล้วก็วิ่งเข้าไปห้ามทั้งสองไว้ โดยที่ว่ากล่าวตักเตือนกันยกใหญ่แต่ไอ้สีและอีสาทั้งสองคนมันได้จับแม่ของอีสามัดมือมัดเท้าไว้แล้วทิ้งไว้ข้างทางโดยที่มันไม่กลัวบาปกรรมอะไรเลย ทั้งสองคนมันได้พากันวิ่งออกไปตรงถนน จังหวะนั้นเองมันมองไม่เห็นว่ามีรถคันหนึ่งวิ่งมาอย่างแรง ได้พุ่งชนไอ้สีกับอีสาเข้าอย่างจัง ทั้งสองสิ้นใจตายในตรงนั้นหลังจากมีคนมาช่วยแม่ของอีสา และได้บอกข่าวร้ายกับแม่ว่าอีสากับไอ้สีมันโดนรถชนตายแล้ว แม่ทำได้แต่นั่งเสียใจ ก่อนที่จะนำศพของลูกสาวมาประกอบพิธีทางศาสนา หลังจากสวดอภิธรรมคืนนี้เป็นคืนที่สามแล้ว แม่ของอีสาที่ได้นอนเฝ้าศพลูกอยู่ในศาลา ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด และกรีดร้องด้วยเสียงอันแหลมจนแสบแก้วหูเวลานั้นหลวงพ่อได้เดินมาเรียก โยมโยมช่วยออกมาข้างนอกหน่อย พอแม่ของอีสานั้นเดินออกไปก็ได้พบกับร่างของเปรตอันน่ากลัวทั้งสองตน ส่งเสียกรีดร้องด้วยความทรมานและมีเสียงร้องออกมาว่าแม่จ๋าลูกขอโทษที่ทำไม่ดีไว้กับแม่ขออโหสิกรรมให้ลูกด้วยฉันทรมานเหลือเกิน ในตอนนั้นเองแม่ของสาจึงได้รู้ว่าเปรตสองตนนั้นคือเปรตไอ้สีกับอีสาแม่จึงพูดขึ้นว่ายังไงผู้ที่เป็นแม่ก็ไม่เคยแม้แต่จะถือโทษโกรธเคืองลูกไปได้หรอกแม่ขออโหสิกรรมให้เองทั้งสองคนและแม่ก็จะขอถือศีล ภาวนาให้แก่พวกเองทั้งสองตนจะได้หมดเวรหมดกรรมกันไวๆนะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าด่าพ่อตีแม่หรือทำไม่ดีต่อผู้ที่เป็นบุพการีและคบชู้ไม่ซื่อสัตย์ต่อผัวหรือเมียตนนั้นหลังจากตายไปก็จะต้องไปเป็นเปรต ชดใช้เวรใช้กรรมดั่งเช่นไอ้สีกับอีสานั่นเอง